สวัสดีครับ ตรวจสุขภาพครูด้วยไหม
กำลังโทรศัพท์
ฮะ ตรวจสุขภาพหน่อยแบบซับจาง
เหมือนกันนั่นแหละ
ฮะ
ครูเพนนี่ปหนึ่งใช่ปะ
อันนี้ ปหนึ่ง เข้าแถวลูก น้องปูนสวัสดีค่ะก่อน
น้องปูน ยังไม่ทำอะไรอีก
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาตรวจสุขภาพค่ะ
ฟันหนูเหรอ
ฮะ
ฟันหนูเหรอ
ฟันหนูเหลือง
ฟันหนูเหลือง
โอ้ ฟันผุ
แต่หนูแต่หนูสระผมตัดเล็บมาแล้ว
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายจะมาตรวจสุขภาพ
เย็นจมูกเหรอ
ไม่แย่ลูก
ไม่เสีย
ตรวจผม ตรวจฟัน ตรวจหู แล้วก็ตรวจเล็บ
ขี้หูหนูไม่มีแต่แต่ว่ามันเลอะนิดนึง
ตรวจขี้ไข่
ขี้หูเรามีเยอะ
ถอยหลังลูก ถอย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  ตรวจฟัน ตรวจเล็บ
เล็บ
เออ
ตามมาตัดแถวมาเลย
มาตกตามมาตามมา
แต่ตรง อ้าวนั่งลงไปลูกนั่งลง นั่งลงค่ะลูก นั่งสิคะที่รัก พี่นาถือว่าพี่นาเลยไหม อ่ะหนูถือให้เอาให้หมอตรวจฟัน
ไปลูกไปเดินออกมาค่ะป้ารถ
ชื่ออะไรครับ
มาลูกมา
สูงนะ เปิดไหม
ลองมึงไม่ต้องไปวางลงนี่ ไป
ความความหมดแล้ว
อ่า
อ่ะลองมา
เล็บเล็บสะอาดลูกเออเล็บสะอาดนะคะเดี๋ยวดูใช้ก่อน แป้งรู้เลยเออไปลูกไป
เอาดังๆเจ็ดสี่เจ็ดห้า
ไปเดี๋ยวยืนตรงกลางตรงนี้ก่อน
เจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดสี่ ดูดูแล้วก็จะตรวจ แปดสี่แปดสี่
ดูที่ไทยไงคะ
อ่า
เนี่ยหนูมีผื่นนะลูกเนี่ย
เดี๋ยวหลังทาฟลูออไรด์แล้วหนูห้ามดื่มน้ำเนาะครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำลายถ้าออกมากินได้เลยนะลูกนะ จ้ะ
น้ำครึ่งชั่วโมง
เสร็จแล้วลูก ทุบปากเลยทุบปากปิดแมส
หุบปากปิดแมสด้วย
หุบปากปิดแมส
ปิดแมสเลยลูก แมสเลยค่ะปิดแมสเลย
อันนี้ลูก ลูกอีตุ่น
ฮะ
อ่านั่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าปาก
อายุเท่าไหร่ลูก
คนนี้ปกติ
ฮะ
อ่าต้อง
พูดดังๆเลยหมอดังๆเลยลูก
น้ำลายกินลงคอได้นะลูกนะ
ไม่มีฟันผุเลยแก
ไอ้ปูนก็ไม่ผูก
มาหนูคนนี้ลงมาลงมาลูก
เอวพูดมา
<laughs> ไอ้ปูนมันไม่ดูดขวดอ่ะ
ผมยาวนะเนี่ยนะไหนแม่ดู
เอวมันก็เลิกดูดขวดสองขวบครึ่ง
อาจจะตกเลยสะอาด
ก่อนสองขวบครึ่ง
ตอนเล็กๆมันไม่เอาเลยพอหมดมันเหวี่ยงทิ้งเลย
คือน้ำลายห้ามดื่มน้ำกินขนมครึ่งชั่วโมงนะลูกนะ
ยืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายได้เลย
ตัดผมนะ แม่ตัดผมนะ
กินกินมันไม่อร่อยหรอกไป
ยาวนะ
ปิดปากลูก
ปิดปากปิดปากปิดได้เลย
เสร็จแล้วครับ
ไปนั่งรอ
ฮะ ไปหาปลารถ พูดดังๆลูกพูดดัง
เอาชื่อนามชื่อนามชื่อจริง
อ่า คนนี้ เจ็ดสี่แปดสี่แปดห้า
อายุเท่าไหร่ลูก ฮะ ไม่รู้
หกขวบครับ
หกเจ็ดที่เหลือวันหนึ่งอะ
หกขวบ กว่า น้องปูนยังไม่เต็มเจ็ดอ่ะ
มาลูกมาเดินหานี่หนู คือน้ำลายปิดไหมหนู ได้ยินไหมครับ ได้ยินนะ
เป็นแผลหนูเป็นแผลหนูคันหรือว่าหนูล้ม ล้มเจ็บไหม ตัดผมด้วยนะลูก
อาจจะ
ไปลูกไป
ไว้อะไม่เอาไม่เอาแผ่นเหลืองมาด้วย
ยังไม่เสร็จนะเนี่ย
ไม่เอาแผ่นเหลืองมาด้วย ตัวไม่จ่ายลงไม่จ่ายลงนะตอนนี้
เปิดแมสครับ
ตื่นยังอ่ะ ตื่นยัง ตื่นยังอ่ะ อาปากอาปาก อ่ะว่าง
อายุเท่าไหร่ลูก
ห้ามดื่มน้ำครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำลายกินลงคอได้นะลูก
ก็ได้ไวขึ้น
อ่ะ
มึงก็ดี
กินน้ำลาย
ปิดแมสลูกปิดแมส
เลย
ไปนี่ไป ไปด้วยลูกนี่
มาลูกมา เพื่อพัวลายลูก
ไอ้ลูกกระโดดไปเนี่ยโอ้โหลูกกระโปรงเนี่ย
<laughs> เอว
จะลายบอกเขามาลบเลยดัง
โอ้โหแล้วมูก
น้ำมูก
ๆกี่ขวบกี่ขวบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนาดหลานมึงกี่ขวบ
ยังจะมาโรงเรียนอีก
ได้ยินป่ะ
เขาก็หยุดหยุดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้ว
ไม่ให้มา
แต่ตรงเนี้ยคัน
ติดโควิดไหม
คันไหม อันนี้ตัดออกบ้างนะลูกนะรู้ป่ะ ไม่ร้องแล้วดูสิ ว้าวชิบหายแล้วไอ้นาด
ร้องทำไมลูก
หนูร้องเล่นไม่ใช่ร้อง
เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก
เนี่ยไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไรเนี่ยทำอะไรแล้วแบบนั้นเออยายหนูล้อเล่นเออไม่จับ
เดี๋ยวหนูล้อเล่น
นั่นน่ะยา
โอ้โหโอ้โห
มามามาเร็วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แปรงฟันดีๆนะ
อ่า ไม่ร้องลูกไม่ร้อง ให้แม่ให้ย่าให้ย่า
นี่ทำอะไรไว้เนี่ยกำไว้ทำไมเนี่ย
โถโถโถ
เป็นอะไรเนี่ย
ไฟแก้เยอะ
ฮะ
คืออะไร
มีหมอ
คือน้ำลายติดไหม
เสร็จแล้วลูกโปรดขอบคุณครับก่อน ครับไปเสร็จแล้ว เอวไม่ร้องลูก
เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยนี่ก็พอผ้าไทยแกล้ง
หรือร้อง
โอ้
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อาปาก อย่าร้องเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสำลักคือน้ำลายอ่ะ
คือน้ำลาย
คือน้ำลาย
ชื่ออะไรบอกบอกป้าลูก
สงสัยก้อนเอ็นป่ะเนี่ย
ฮะ อายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่ลูก
สามขวบ
โอ้โห เสียงเสียงหลานอีอีผู้ช่วยเอออย่างแจ๋วเลยนะเสียงอะ
เห็นไหมล่ะจ๋อยจะจ่อยเลยอะ
เออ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 
เอวไม่พูดเลย
ไอโฟนแกล้งหนูก่อน
ตี ตีหนูก่อน
แล้วหนูแกล้งไอโฟนหรือเปล่าเอวา
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินไหมลูกตอบตอบ
ได้ยินไหมลูก
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินป่ะเสียงอะไรเป๊ะๆในข้างหูเนี่ยได้ยินไหม
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
หนูชื่ออะไร
ไม่ตอบจะฉีดยา
ไอโฟนจิ้มตาเขาจริงเปล่า
<laughs> อย่าไปขู่
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมลูก
อ๋อ
บอกบอกคุณหมอ
ไหนแบมือให้ยายหนูดูก่อนยายหนูจะดูเล็บนี่เล็บหนูยาวหน่อยนะลูกนะ ตัดเล็บแล้วเดี๋ยวยายหนูดูเหาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว
เอวาร้องทำไมอ่ะ
โอ้ยนาดเอาหลานไปเลย
ฮะร้องทำไม
ไอโฟนไอโฟนจิ้มตาน้องหรือเปล่า
น้องตูนเก่ง
คนไหนร้องเนี่ย ยืนแป๊บก่อน
ไหนเมื่อกี้บอกไม่กลัวไง
อ่ะไปเชื่อฟัง
ไปหาคุณหมอมาลูกมา
หนูดู เออเออไอโฟนไม่ได้แกล้งไอโฟนไม่ได้ตั้งใจลูกไอโฟนไม่ได้ตั้งใจนะ
มา
อ่า
อาปากให้คุณหมอดูลูก
อาปากหน่อย
ขอโทษก่อนขอโทษนะ
อ่าโอ้ฟันน้องตุนสวย
สวย
เงียบไว้เงียบไอโฟนขอโทษแล้ว เออ
ฟันขาวจั๊วะเลย
ไอโฟนขอโทษเอวาแล้วเงียบ
ผม
อาปากลูกอาปาก
เลย เราเป็นเพื่อนกันเขาขอขอขอโทษแล้วหนูก็ต้องเงียบเงียบ
ผมเย็นจริง
คนเดียวน้องชาย
ขอโทษไอโฟนขอโทษแล้ว
ใจจัง
เออเงียบไอโฟนเอาไปเถอะ
เขาแต่งกันเมื่อ
คือน้ำลายละ
เงียบ
กระโพกก็จะห้าสิบ
พออายุสี่สิบกว่าแล้วอะ
ปิดปิด คิดว่าเขามีพี่ พี่ไก่ไม่จะห้าสิบหรือ
พูดดีๆ
เอออ่อนกว่าละสี่สิบแปด
เดี๋ยวหมอฉีดยาเลยมาดุ
เอ้ย เออจะห้าสิบแล้ว
ถูกไหม
อ้าว